เช้านี้ก็ ฟังเสียง Xmax ไปก่อนนะ ปัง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  โอ้ สาว Xmax ทุกคนสาว Xmax โอ้โหโอ้โหโอ้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Phat พาไปสวัสดียามเช้า เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีฮะ สวัสดีวันที่หนึ่งฮะหนึ่งเมษายนเข้าสู่เดือนใหม่แล้วเดือนที่เขาบอกว่า น่าจะ ร้อนแรงฮะ <laughs> ร้อนแรงทีนี้หมายถึงร้อนนะ ถ้าจบเดือนนี้ไปได้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ โอ้โหแต่เมื่อวานส่งท้ายนะส่งท้ายเดือนสามอะส่งท้ายเดือนมีนา เมื่อวานในเลิกงานสามสิบหกองศาโอ้โห สุดๆไปเลย เดือนนี้ก็น่าจะหนักกว่าเดือนมีนาน่าจะ รุนแรงกว่าเพราะว่าเป็นเดือนแห่งความร้อนนะ เดือนแห่งวันสงกรานต์นะเออแต่ก็ดีฮะเพราะว่าหยุดสงกรานต์เยอะคงจะไม่เท่าไหร่หรอก สงกรานต์ก็ห้าหกวันแล้ว กลับมาอีกทีมันก็ กลางเดือนเลยนะอ่า ทำงานอีกแป๊บเดียวมันก็จบเดือนเมษาแล้ว จบเดือนเมษาก็น่าจะโอเคแล้ว น่าจะ เริ่มมีฝนแล้ว
Okay.
เช้านี้ก็ ร้อนแรงเหมือนเดิมฮะ ไม่มีเมฆแล้วเช้านี้ วันนี้ก็วันจันทร์นะ วุ่นวายแน่นอนครับวันจันทร์ โอ้โหทำไมรถเยอะจังเนี่ย โกดังเปิดใหม่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโกดังอะไรวะเนี่ย โอ้ โกดังเปิดใหม่อะรถเยอะเลยวันนี้ของน่าจะเอาของเข้าอะ บรรยากาศเช้านี้ฮะเช้าวันจันทร์ ขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่ายเช่นเคยฮะ เจออะไรก็เล่าฮะเจออะไรก็ถ่าย <laughs> บ่นไปเรื่อยฮะ ขี่รถเงียบๆเนี่ยมันน่าเบื่อทุกคน ต้องขี่ไปแล้วก็เล่าไปด้วยเฮ้ยข้างหน้าเนี่ยนั่น Xmax เหรอ Xmax ออกมาตอนไหนนี่ Xmax เนี่ย ทำไมเราไม่เห็นเนี่ย โอ้น่าจะหมู่บ้านเมื่อกี้ฮะที่ผ่านมา Xmax น่าจะอยู่หมู่บ้านนั่นแหละ ต้นยงต้นหญ้าก็เริ่มโตแล้วเริ่มเขียวแล้ว เจอฝนไป สองสองวันนะ ฝนหนักอยู่ครับฝนหนักอยู่ ต้นหญ้าเขียวเลย ขวาโอเค เอเสียดายนะชลบุรีเขาไม่ค่อยเลี้ยงสัตว์กันนะไม่ค่อยเลี้ยงวัวไม่ค่อยเลี้ยงควายอะ ดูหญ้าดิทุกคนกำลังเขียวๆอ่อนๆเนี่ย ตัดออกไปให้วัวนะ <laughs> ชลบุรีนี่เป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยแห้งแล้งฮะน้ำเยอะ น้ำดีฮะ ข้างหน้านี่เขาขับรถกินลมชมวิวหรือไงเนี่ยฮะ เช้านี้สามสิบองศาโอ้ เมื่อวานยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้าหลายวันแล้ววันนี้พุ่งมาสามสิบแล้ว สามสิบองศาแต่เช้าเลยฮะเช้านี้ วันนี้นี่รับรองว่า ร้อนแรงแน่นอนฮะ เช้านี้ลั่นๆกับ Xmax อะ โอ้ยเนาะแค่นี้ก็แซงนะ <laughs> ยอมเลยไม่รู้จะรีบไปไหน ลั่นดีจริงครับ Xmax คันนี้ เฮ้ยคันนั้นทำไมขี่รถแบบนั้นอ่ะ เฮ้ย <laughs> โอ้ตายแล้ว ฝนตกด้วยอะไรเนี่ยทำไมน้ำเยอะจังเนี่ย โอ้ตายแล้วน้องสาวผมเปื้อนหมดเลย รถปูนก็มาฉีดน้ำอะ เฮ้ย เช้านี้ก็ ฟังเสียง Xmax ไปก่อนนะ ปัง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  ลั่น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  น้องซ่าผมก็เงียบๆนะ เสียงนี้นี่ผู้สูงอายุชอบฮะ <laughs> เสียงเงียบๆแบบนี้แหละไม่ค่อยมีคนอวยพรเลยฮะเสียงเนี้ย เช้านี้ก็คันหน้าเลยดีกว่า จะได้ชมรถหล่อๆฮะ โอ้ทุกคนเจ็ดโมงสิบแปดนาทีแล้ว เอาแล้ว ภารกิจได้เริ่มอีกแล้วฮะ ภารกิจทำเวลา ตรงนี้ก็พักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะ <laughs> ระหว่างรอไฟเขียวอะ ชมรถหล่อๆไปก่อนนะ โอ้โห ลั่นเลยฝั่งนู้น ตอนนี้เท่เว้ย Pcx นี่มันสวยจริงๆอะ เทาแลมโบ ลั่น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  ไม่นานเลยเนี่ยไฟเขียวเนี่ย รถเยอะจริงฮะไม่มีเว้นช่วงเลยโอ้ นี่ เจ็ดโมงสิบเก้าแล้ว ภารกิจวันจันทร์เอ้า ไฟแดงแล้ว โอ้โหแดดส่องตาแดดแดดส่องตา แรงมากฮะเช้านี้ เมษาแห่งความร้อนแรง เมษาแห่งความรุนแรง โอ้โหรถเยอะดีจริงๆฮะ วุ่นวายดีฮะวุ่นวายดี อ้าวโอ้ยเว็บตะอ้วนดีว่ะ <laughs> เฮ้ย เวฟตัวแรงอะ วิ่งไม่เกินแปดสิบอะ เช้าวันจันทร์ก็จะวุ่นวายเนี่ย กะเช้าที่แสนจะวุ่นวาย โอ้รถเยอะจริงฮะ แซงก็แซงไม่ได้เนี่ย ข้างหน้ามันเป็นสองแยกทุกคนต้องรอผ่านสองแยกนี้ไปก่อนนะฮะถึงจะเริ่มแซงนะ ภารกิจถึงจะเริ่มขึ้นนะ นั่นเห็นไหมรถเพิ่งออกจากซอยถ้าเราแซงไปเนี่ยชิหายเลยนะ เราก็ต้องมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางเนี่ยฮะ เขาออกมาจากซอยนะ ทางมันขึ้นเนินเนี่ย ต้องเข้าใจต้องเข้าใจเราต้องเห็นใจซึ่งกันและกันนะสังคมจะได้น่าอยู่โอ้ วันนี้มาแนวไหนวะเนี่ยต้องแซงดีกว่าเฮ้ย เออทางโลกอะ กดดันผู้สาวก่อน แหมรถไม่แรงแล้ว มาวิ่งกลางเลนอีกเลย คนอื่นเขาจะแซงก็แซงลำบากนะ ซ่าเนี่ยสบายมากฮะ เร่งแซงเนี่ยโอ้ข้างหน้าทางแยกฮะรถเลี้ยวเข้าซอยแล้ว มีจังหวะมีโอกาสก็รีบแซงฮะ โซนิกที่ว่าแรงๆก็ ไม่รอด Forza ฮะ <laughs> ตระกูลรถใช้งานเนี่ยผมว่าน่าจะ Forza นี่แหละ ซีซีที่เยอะ แต่ก็ยังพอมีกำลังซื้ออยู่ฮะ บิ๊กไบค์ก็นานๆทีได้เห็นนะ เพราะว่ารถมันแพงฮะ ไม่ค่อยขี่ออกมาทำงานกันนะรถมันแพงน้ำมันก็แพง มันกินน้ำมันเยอะ แต่ถ้าเรื่องใช้งานก็ยกให้เวฟกับ Pcx อะ เยอะจริงๆอะ Forza ก็นานๆทีนะจะได้เห็น เจ็ดโมงยี่สิบสามนะฮะเอานะ ยังได้อยู่ฮะยังได้อยู่ คันนี้เลี้ยวไหมเนี่ย เลี้ยวก็เปิดไฟเลี้ยวนะจ๊ะ โอ้นั่นไงน้องซ่าเจอแล้วหนึ่ง กว่าจะเจอเห็นไหมนานๆทีฮะ โอ้ข้างหน้าโล่งข้างหน้าโล่งแล้วไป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  โอ้นี่มัน Pcx เนี่ยใช่เปล่า Pcx รุ่นรุ่นแรกเลยแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ ถือว่า ทนมากอะ รถตั้งหลายปีแล้วนะ Pcx ผมสองพันสิบเก้าฮะรถห้าปีแล้วหกปีแล้ว ยังใช้ดีอยู่เลย คันนี้น่าจะเดิมๆฮะถ้าเดิมๆก็ใช้ยาวๆฮะ ไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว มีปัญหาตัวไหนก็เปลี่ยนตัวนั้นนะ โอ้โห ขี่ไปเล่าไปบ่นไปเรื่อยฮะเจออะไรก็เล่าเจออะไรก็ถ่ายฮะตามสไตล์ช่อง Phat พาไป เจ็ดโมงยี่สิบสี่ฮะ เราก็มองเห็นสะพานแล้ว จุดหมายของคุณจะอยู่ทางด้านขวามือ คำพูดสิรินะ โอ้ สาว Xmax ทุกคนสาว Xmax โอ้โหโอ้โหโอ้ เท่อะ เห็นผู้หญิงขี่ Xmax แล้วมันเท่อะ โอ้สาว Xmax อยู่โรงงานนี้เอง บักบัก บักก็เป็นโกดังสินค้าไม่ใช่โรงงานละ โรงงาน เฮ้ยโกดังกระจายสินค้า อืมโรงงานไหนมีของมาฝากไว้ก็ได้ฮะมาเช่าเขา อ่ะ เข้าสู่เขตนิคมฮะ เจ็ดโมงยี่สิบหกนาที ก็ ถือว่าโอเคฮะ ถึงก่อนเจ็ดโมงครึ่งแน่นอนนะ วันจันทร์ก็อย่างว่ารถมันเยอะทำเวลาได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยม <laughs> ยอดเยี่ยมเลยนะ มองที่กระจกอะโอเค มอไซค์ก็เลนกลางนะ เลนพิเศษนะ มีจังหวะก็รีบแซงอะ ตรงวงเวียนก็รถก็จะเยอะเนี่ยฮะเพราะว่ารถมันต้องมากลับรถทุกคน เปิดไฟเลี้ยวรอเลย อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนใกล้จะถึงโรงงานผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ